เราก็จำไม่ได้เราจำได้หน้าลางๆ แต่พวกเขาเนี่ยสวยงามมากๆ แต่แล้วเราก็ได้เห็นว่าจริงๆ มันเป็นเพียงแค่ภาพวาด และในฝันของเราเนี่ยเราเห็นว่ามีคนใส่ชุดสีดำหรืออะไรเนี่ยแหละ มอบหมายให้เราเนี่ยไปที่บ้านของพวกเขาหรืออะไรไม่รู้แต่เราจำลางๆว่าพวกเขาเนี่ยไม่ใช่คนนะ เหมือนกับว่าในฝันเราเนี่ยอาจจะเป็นแบบนักปราบผีหรืออะไรก็ไม่รู้นะแล้วทีนี้เราเนี่ยไม่ยินยอมเหมือนกับว่าในตอนนั้นเรารู้สึกว่าตัวเราเนี่ยกำลังจะตื่น เรารู้ตัวเองว่าเรากำลังฝันแล้วเรากำลังจะทีนี้เราพยายามทำให้ตัวเองตื่น แต่เราก็ทำไม่ได้ แล้วเราก็ได้หันไปเจอกับคนคนหนึ่งที่พยายามที่จะหาคำตอบจากสิ่งที่ได้มา ก็คือเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนร่วมทางของเราที่เหมือนจะมาด้วยกันกับเรา แล้วทีนี้เขาเนี่ยบอกว่า ฉันสนใจเรื่องนี้ฉันอยากค้นคว้ามันเหลือเกิน เขาน่าจะพูดกับเราแบบนี้ แล้วเขาเนี่ยก็ตรงดิ่งไปที่บ้านหลังนั้น เพื่อที่จะทำภารกิจ